กล่องสุ่มสัตว์แปลกๆจากญี่ปุ่น กล่องสุ่มแมวกับหนูพี่มีปัญหากับผมปะครับอีน้องแมวกับน้องหนูอยากต่อยกับคุณชวบมุ้ย <laughs> ไอเป็นน้องหนูอยากต่อยกับคุณปะกล่องสุ่มน้องแมวว่ายชวบไอ้อุ้ยได้สามสีว่ายนะครับน่ารัก พี่อย่าต่อยผมเลยผมว่ายแล้วล่ะครับนี่สุ่มสัตว์นานาพันธุ์อยากได้แพนด้าแดงอาฮาได้นก ได้น้องนกนะครับน่ารักตัวอ้วนมากนี่อยากได้กระต่าย ปั้ง เอ้ยไม่ใช่อ้วนน่ารักได้เป็นหมาชิบะนะคะโอ้โหแล้วมีคนหรือปอมอะชิบะหรือปอมอะปอมผสมชิบะ แมวน้ำมาปั้ง ได้ตูน <laughs> น้องสัตว์ตกปลา อุ้ยอยากได้แรด โอเออฮิปโป <laughs> อยากได้ฮิปโปอ้าวได้อะไรเนี่ย ได้นกเย้ยตกปลาแบบนี้เลย กล่องแต่ละรุ่นน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ ใครสนใจมาสุ่มได้ที่ PONYTHSHOPs ชั้นสองมิกจตุจักรนะครับ